สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า กับวันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่นี่เนาะเฟิร์นจะพาเดินไปที่ สะพานแขวนเนาะ ก็ เนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆนะเจ้านะตรงนู้นก็จะเป็นวัดศรีปิงเมืองนะเจ้าเฟิร์นเดินมาก็ประมาณสักสองกิโลละ นะเจ้า เฟิร์นจะพา ไปที่สะพานแขวนนะเจ้าสะพานแขวนไปตรงนู้น เดินไปเรื่อยๆเนาะ จะพาไปดูแม่น้ำอิงนะเจ้า นะ ตรงไอ้บริเวณนั่นนะจะเป็นแม่น้ำอิงนะเจ้า กับเฟิร์นก็จะพาไปดู แม่น้ำเนาะฝนตก เนี่ยเฟิร์นก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นศาลนะเจ้า ศาลเจ้าที่ของพระเจ้าตองนะเจ้าเนี่ย สาธุสาธุสาธุ ศาลเจ้าที่ ของพระเจ้าตองนนสะพานเวียงลออยู่ตรงปุ้นนะเจ้า นี่กับบริเวณล้อมรอบก็โอ้ นะเจ้า ตรงนี้จะเป็นศาลของ พระเจ้าตอง สาธุสาธุสาธุ ดูคิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาเนอะพระเจ้าตอง กับบริเวณรอบๆกะ นี่เนาะก็เป็นศาล เขาก็ทำให้อย่างดีนั่นแหละ มุงสังกะสีใส่โครงเหล็กให้อย่างดีเลย นะเจ้าเดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาไป ติดสะพานแขวนพุ่นนะเจ้าพุ่น ก็พาชมธรรมชาติไปตัวเองเนาะ ไม่ได้ขับรถมาอีกเตอะ เอารถจอดไว้วัดศรีปิงเมืองแล้วก็เดินมา เดินออกกำลังกายมั่ง แล้วก็ให้ดู รับธรรมชาติไปตัวเองนะเจ้า ปุ่นนะเจ้าสะพานแขวน เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาข้ามไปปุ่นนะเจ้า เนี่ยทุกทีก็จะมีต้นไม้เต็มหมดเลยนะนี่ เขาตัดออก ก็บ่ได้มาเมินแล้วเนาะเป็นเดือนแล้ว พาชมธรรมชาติ เป็นปกติ ปุ่นเดี๋ยวเฟิร์นจะพาข้ามไปปุ่นนะเจ้า ข้ามไปที่สะพานแขวน บริเวณรอบนี่ก็จะเป็นบ้าน จะเป็นหมู่บ้านเนาะ ก็บ่น่ากลัวตัวใดนะเจ้า ตรงนั้นนะจะเป็นสะพานแขวนละจะเป็นแม่น้ำอิง ไปดูดูแม่น้ำอิงหน้าฝนเนี่ย ตกหนักก่อน น้ำจะหนักหรือเปล่า เนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนเนาะ ไก่ตกใจอะหยัง <laughs> ตกใจอะหยังไก่ โอ้แม่น้ำอิงขึ้นนักแล้วนะ ฝนตกนะเจ้า ถึงแม่น้ำอิงแล้ว เฟิร์นพาขึ้นสะพานเนาะ มาอัปเดตแหม เนี่ย อัปเดตที่สะพาน ก็จะเป็นหมู่บ้านคนทั้งนั้นนะเจ้าตรงนั้นก็จะไป วัดพระแก้วนะเจ้า เนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นหนทางนะเจ้าหนทางปิกบ้าน นี่ก็จะเป็นพระ พระอย่างโหนี่ เดี๋ยวเฟิร์นพามารอบๆเนาะ เฟิร์นพามาดูโอ้แม่น้ำ น้ำขึ้นนะนี่ มันจะหักก่อนเนาะบ่หักแต่ก้า อืม เนี่ย พาชมวิวเนาะ วิวสวยๆในนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านหมดเลยนะเจ้า ก็จะมี พระพุทธรูป อยู่ตรงนั้นอีก ตั้งแต่สมัยโบราณของเวียงล้อนะเจ้า นั่นก็จะเป็นสะพานแขวน ข้ามไปปุ้น ตรงปุ้นก็จะเป็นวัดพระแก้วนะเจ้า แล้วก็ตั้งในปุ้นก็จะมีวัดแหม หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด มีแปดวัดเก่าแก่อยู่ตรงนั้นนะเจ้า น่ะรถเขาก็ กำลังจะขับข้าม อันนี้มานะเจ้าข้ามสะพานมานะเจ้า สะพานแม่น้ำอิง น้ำขึ้นจัดนักแล้ว ก็บ่น่ากลัวตัวใดเนาะ เปิ้นรอให้เขาขับรถเข้ามาก่อน เนี่ยเจ้าจะเป็นสะพานเนาะ สะพานแม่น้ำอิง รถก็ข้ามได้ คนก็ข้ามได้นะเจ้า คนก็เดินได้ โอ้แต่ก่อนน้ำแห้ง บ่หันมีคนมาตกเบ็ดแล้วประเดี๋ยวนี้ นะเจ้า น้ำขึ้นจัดนักแล้ว น้ำขึ้นนักแล้ว ที่เฟิร์นมาน้ำยังบ่นักเตื้อนะ ภูเขา สวยงาม เป็นธรรมชาติ แต่ก่อนเฟิร์นมาลอยกระทงตรงไหนเจ้า เนี่ยเนาะ จะเป็นสะพานแขวนที่ สวยงาม มีแห่งเดียวของอำเภอจุนนะเจ้า ฝนก็กำลังจะตกแล้ว ธรรมชาติดีดี ตรงปุ้นนะเจ้า เขตวัดศรีพิงเมือง ฝั่งนู้นก็จะเป็น นาเขาแล้วนะเจ้า เฟิร์นกับพามาอัปเดตเนาะ แดดก็กำลังจะออก เอ้ย แดดออกแล้วออกแล้ว ตรงปุ้นก็จะเป็น พระเก่าแก่ตรงนั้นตรงปุ้นก็มีนะเจ้า ถ้าข้ามไปก็มีหลายวัดอยู่ ก็ชอบอะไรเดินแบบเนี้ยบรรยากาศรับบรรยากาศดีดี นี่เฟิร์นก็มายืนอยู่ตรงกลางนี่แล้วนะเจ้า คลิปนี้สาวเฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ตีสะพานแขวนนี่นะเจ้า พาชมวิว วิวติงดงาม แต่เสียดายเนาะแม่น้ำมันบ่ใส <laughs> ฝนมันตกไหมนะเจ้า ตรงปุ้นนะเจ้าวัด วัดศรีปิงเมืองอยู่ ที่เฟิร์นเดินมา เฟิร์นจะเดินมาจากหั้นจากปุ้นจากปุ้น สองกิโล เดินมา มันใกล้ตานะแต่มันไกลตีนเพราะว่าไอ้ ทางมันอ้อมนะเจ้า เนาะ กับคลิปนี้สาวเฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้าขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาจะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า